ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันกับ KICRC Channel นะฮะก็พอดีมันมีเกมใหม่ขึ้นมานะ เป็นภาคต่อของ Infestation Thailand นะ เอ้ย Infestation ธรรมดา นี่คือภาคแรก ภาค 2 นี่คือชื่อว่า Aftermath นะฮะ ก็วิธีโหลด เห็นหลายคนถามมาบ่อย เห็นในหลายคลิปนะฮะถามว่าวิธีโหลดยังไงล่ะพี่ แล้วขอคีย์ยังไงอะไรอย่างงี้ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมให้เว็บนะนี่คือที่โหลดนะ คลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะโหลดให้เลย ซึ่งผมโหลดไปแล้ว หยุดหยุดหยุดพอโหลดมาได้ปั๊บ ติดตั้งนะฮะ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ แอปพลิเคชัน 11,313 KB นะ กดเข้าไป run yes กด next ไปเรื่อยครับ I accept ตลอดนะ next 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 click desktop icon install รอ install แป๊บนึงนะ finish I agree นะ install รอ install หน่อยนะฮะ set up successful นะฮะ close โอเคเอาละเขาก็จะหน้าตามาอย่างนี้นะ Aftermath Launcher เวอร์ชัน1.0.0 1.0.2 นะครับ แต่เป็นเราจะไปดาวแต่มันกำลังอัปเดตอยู่เป็น 1.0.1.0 นะ นี่ครั้งแรกเลยนะ ผม install แล้วพร้อมกันเลย โอเค Allow access เงียบ มันใช้ ID เดียวกันปะวะจำไม่ได้วะลองพิมพ์ดิ ID เดียวกับภาคแรกปะไม่น่าได้นะรหัสที่อะไรกูก็ลืมมาเนี่ย ชิบหาย login ไม่ได้นะฮะ โอเค ต้อง register ใหม่ accept accept อีเมลนะ พิมพ์ไป เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปก็แล้วกัน ครับ ก็หลังจากกรอกข้อมูลไปนะ อีเมล password กับ password อีกครั้งหนึ่งก็จะให้เขาจะให้ใส่ serial key นะ ซึ่งจากเว็บเมื่อกี้ผมจะมี serial มาให้ คีย์นี้นะครับผม up ไอตัวแดงๆเนี่ย เรา copy ไปเลย Ctrl C แล้ววางด้วย Ctrl V โอเค กด register ครับ หลังจากนั้นก็ได้แล้วนะ เราก็จะ loading update February blah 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 นะ เราก็รอ ก็คืออันนี้คือได้แล้ว เราก็รออัปเดตอย่างเดียว คือ key นี่คือขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะ key นี่สามารถใช้ได้แค่ 2,000 คนนะ เห็นเขาบอกกันมานะ 2,000 คน ใครที่รีบนะใครที่อยากเล่นก็รีบๆโหลดรีบๆกรอกข้อมูลกันนะครับผม ก็รออัปเดตจนเสร็จนะฮะ 2,931 เมกะบิต ถึงจะเสร็จ อีกนานนะ ก็กิกกว่า 2 กิกกว่า ก็ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ขอ รอแป๊บหนึ่งก็แล้วกัน นะครับ ครับก็พอเรา login เอ้ย register เสร็จแล้วก็รอให้มันอัปเดต รออัปเดตอีกทีนะฮะ 2,000 กว่าเมก ประมาณ 3,000 เมกเลยประมาณ ก็ถือว่านานพอสมควรนะฮะ 1,024 เมกคือ 1 กิกอะ ประมาณ2กิกกว่า ก็เดี๋ยวพออัปเดตเสร็จแล้ว ก็กดเล่นได้เลยนะฮะตรงนี้ ก็ ขอจบ คลิปในการติดตั้ง Aftermath แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ